เชิญท่านสมเจตนะครับตามด้วยท่านธนกรชัยกุลครับเชิญ
ครับท่านประธานสภาที่เคารพสมเจตลิมพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยพรรคภูมิใจไทยขอหารือท่านประธานเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่สินอำเภอศรีสัชนาลัยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อสร้างฝายชะลอน้ำ เนื่องจากเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันบริจาคเงินและแรงงานในการก่อสร้างฝายกั้นน้ำคอนกรีตเสริมไผ่ในลำห้วยแม่สินเพื่อเป็นการชะลอน้ำไม่ให้น้ำลงสู่แม่น้ำยมในช่วงน้ำหลากและเป็นการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง แต่สามารถใช้งานได้เพียงสามปีก็เกิดความเสียหายไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ จึงอยากขอให้ทางกรมชลประทานจัดสรรงบประมาณมาดำเนินการก่อสร้างฝายคอนกรีตเสริมเหล็กขึ้นมาทดแทนฝายดังกล่าว และเรื่องที่สองในช่วงฤดูน้ำหลากที่ผ่านมาในช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาทางเทศบาลตำบลศรีสัชนาลัยโดยนายกวิเชียรพรหมพิราม ได้นำเครื่องจักร มาดำเนินการเปิดช่องทางจากลำน้ำยมเพื่อผันน้ำลงสู่คลองวังยายมาก ผมใคร่ขอความอนุเคราะห์ท่านประธานประสานไปยังกรมชลประทาน ให้เข้ามาดำเนินการก่อสร้างประตูระบายน้ำวังยายมาก เพื่อเป็นการผันน้ำส่วนเกินที่รอการระบายเหนือประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ไปยังคลองวังยายมากสู่คลองขิงซึ่งมีพื้นที่เกษตรกรพื้นที่ทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ไม่น้อยกว่า สามพันห้าร้อย ไร่ และถ้าสามารถผันน้ำแยกไปลงสู่ยังคลองยมได้จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนภาคการเกษตรอีกนับหมื่นไร่ ในส่วนที่สามโครงการก่อสร้างดาดคอนกรีตหมู่ที่หกตำบลคลองอภัพอำเภอศรีนครซึ่งในส่วนนี้ ทางกรมชลประทานได้มาสำรวจออกแบบทางพี่น้องประชาชนต้องการน้ำในการผันน้ำจากคลองน้ำไหลเพื่อใช้ในเพื่อเพื่อใช้ทางด้านการเกษตรต่อไปกราบฝากท่านประธานประสานไปยังกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ